วันละ1 5 0 0บาทโดยที่คุณไม่จําเป็นต้องถ่ายคลิปโดเองไม่จําเป็นต้องมีสินค้าสต็อกด้วยตัวเองครับอย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับวันนี้ยอดขายเขาหน้าบาทออเดอร์นี้นะครับเขาจะได้กําไรประมาณชิ้นละ3 0 0รบาทนะครับโดยที่ไม่จําเป็นต้องถ่ายคลิปโดเองนะครับหรือไม่จําเป็นต้องมีสินค้าเองซะด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาทําการ d r อป s h i ใน tiktok ครับรีวิวใจฟูนะครับยอดขายพี่ท่านนี้นะครับ7วันที่ผ่านมาครับ7,000กว่าบาทโดยใช้วิธีเดียวกันครับผม มีหลายคนนะครับทักมาหาคิวนะครับว่าวิธีนี้มันสามารถทำเงินได้จริงหรอ คิวจะบอกตรงๆนะครับว่าคิวทาวิธีนี้ทุกวันสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์แบบนี้นะครับเรียกว่าการดรอปชิปในทิกตอกและพี่สองท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาไม่ได้ทําเองนะครับเขาให้ทีมงานคิวเนี่ยเข้าไปสร้างและดูแลร้านค้าให้นะเมื่อวันนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ไปถึง10คุณให้ทีมงานของคิวนะครับเริ่มจากศูนย์ไปถึง5แล้วคุณเดินจาก5้าไปถึง10พร้อมกับทีมงานคิวจะง่ายกว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรเจกต์ตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจนะครับแล้วทักไปที่ลงาาคํว่ วีดีทีเพื่อรับรายละเลอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ